สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับวันนี้อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับจะพาพี่ๆมาอัปเดตนะครับรถที่โกดังสามนะวันนี้ก็จะเน้นเลยนะครับเป็น Corolla Cross ครับโฉมแบบนี้สเปคแบบนี้เข้ามาใหม่ทั้งหมดสี่คันนะใครกำลังมองหานะครับ Corolla Cross นะครับรถสวยน่าใช้ประหยัดน้ำมันครับ เอส ยู วี Crossover ขายดีอันดับหนึ่งของ Toyota ครับขนาดไม่ใหญ่ไป ไม่เล็กไปนะไม่เทอะทะนะครับและเป็นไฮบริดครับประหยัดน้ำมัน ประมาณยี่สิบสามโลลิตรนะโอ้โหคุ้มเลยนะครับได้ เอส ยู วี Crossover และยังประหยัดน้ำมันอีกนะครับ มันเป็นไฮบริด smart นะเข้ามาใหม่ทั้งหมดสี่คันครับราคาอยู่ประมาณห้าเจ็ดเก้าถึงห้าแปดเก้า นะครับโฉมนี้เข้ามาสี่คันห้าเจ็ดเก้าทั้งหมดสามคันห้าแปดเก้าทั้งหมดหนึ่งคันจอดอยู่ตรงนี้นี่มีข้างหน้าข้างหลังนะจอดอยู่ตรงนี้ครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้รู้สึกว่ามีจอดอยู่ฝ่าย service อยู่หนึ่งคันนะแล้วก็อีกสองคันจอดอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวจะมาไล่เรียงการบอกราคาบอกเลขไมล์ทุกคันครับและคุณจะได้เห็นอะไรต่อ Altis ครับตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับโฉม new แบบนี้เข้ามาใหม่นะครับเมื่อวานนี้ก็เข้ามาประมาณสี่คันนะมีสีขาวแบบนี้ปียี่สิบครับราคาเริ่มต้นแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน คุณฟังไม่ผิดนะสี่สองเก้าผ่อนอยู่ เจ็ดพันสองร้อย มีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเน้นกันเลยนะที่ Cross ครับแล้วก็ Altis ขอพาดู Corolla Cross กันก่อนดีกว่าเป็นตัว Hybrid Smart ครับสีออกเทาเนาะสีเทาแบบนี้ครับสภาพดีเลยปียี่สิบเอ็ดครับ warranty แบตเหลืออีกหกปีเต็มอะนะครับติดอะไรขึ้นมาคุณไปเข้าศูนย์เลยทั่วไทยนะครับ warranty แบตมันสิบปีตอนนี้เพิ่งใช้งานมาสี่ปีครับพวกนี้รถประจำตำแหน่งครับหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์เข้ามาใหม่ยังไม่ล้างเลย คันนี้สี่สองเอ่อสี่เก้าสองสามนะเดี๋ยวผมขอดูทะเบียนดูเลขไมล์คันนี้ Hybrid Smart นะครับ ปียี่สิบเอ็ดสีเทาครับไมล์แสนห้า คันนี้ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันนะครับราคาอยู่แค่ห้าเจ็ดเก้าคุณห้าเจ็ดเก้าคุณผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันหก เก้าพันห้า เก้าพันหก นะครับและตอนนี้ดอกเบี้ยต่ำมากนะสี่ปีครับเริ่มต้นแค่ สองจุด หกเก้า ห้าปี สองจุดเก้าเก้า หกปี สามจุดเก้าเก้า ถ้าคุณจัดเกิน ห้าแสน อันเนี้ยถ้าคุณจัดฟรีดาวนะเกิน ห้าแสน แน่นอนนะครับดอกเบี้ยแค่ สามจุดเก้าเก้า ครับเจ็ดปีโคตรคุ้มครับฟรีดาวได้นะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะครับฟรีดาวผ่อน เก้าพันห้าร้อย นะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับนะครับภายในจะเป็นสีดำเลยมีกล้องถอยครับมีจอทัชสกรีนนะครับเบาะหลังพับได้แอร์หลังมีให้คุณแล้วแอร์แบ็กเจ็ดใบครับใครสนใจ Corolla Cross ครับสีนี้หายากแล้วคุณดูสภาพเขานี่คือแรกรับนะ นะโคมไฟใสๆเงาๆเลยนะมีค่าฝุ่นแรงต่างๆปกติครับนะมีค่าฝุ่นต่างๆนะแต่สภาพแรกรับสวยกริบครับนะผมยืนห่างออกมาสักสามเมตร นะคุณดูนะนี่คือยังรถยังไม่ล้างคุณดูดิเนี่ยมีคราบชงคราบช็อกอยู่นะครับรถยังไม่ล้างนะแรกรับที่เราบอกกันเนี่ยรถเกรด A รถเกรด A ที่เพชรยนต์สภาพนี้เลยนะครับใครสนใจมาจัดได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับประหยัดน้ำมันนะผมบอกเลยคุ้มครับนะไมล์แสนห้าครับคันนี้ห้าเจ็ดเก้าครับไปได้ออกมาล้านกว่าบาทนะล้านต้นๆนะครับตอนนี้เหลือห้าเจ็ดเก้ามาดูคันต่อไปสามเจ็ดแปดสามนะคันนี้ สามเจ็ดแปดสามขอเช็คก่อน นะครับสามเจ็ดแปดสามคันนี้ ไมล์อยู่แสนห้าเท่ากันนะครับราคาเท่ากันเลยห้าเจ็ดเก้านะครับรถสวยสภาพดีครับนะใครสนใจทักเข้ามาเดี๋ยวผมคัดให้ว่าคันไหนอ่ะมันน่าใช้สุดอ่าคันไหนมันน่าใช้สุดนะใครสนใจติดต่อเข้ามาได้คันนี้ภาษีหกเก้านะคันตะกี้ภาษีหกแปดให้ดูแบบแรกรับครับสวยไหม นี่ยังไม่ล้างนะครับเลอะฝุ่นหน่อยนะครับ อ่าเลอะฝุ่นหน่อยนะครับสภาพดีเหมือนกันนะครับเข้ามาทั้งหมดสี่คัน นะครับเท่าเอ่อราคาห้าเจ็ดเก้าถึงห้าแปดเก้านะถ้าราคาห้าแปดเก้าที่มันแพงกว่านี้ไมล์มันแสนสามไงอันนี้มันแสนห้า สองหมื่นโลกับหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะพวกนี้เป็นรถประวัติศูนย์นะครับเช็คศูนย์ตลอดทุกหมื่นโลครับใครหาโคโรล่าคอสักคันนะครับมาจัดได้เลยมาเดี๋ยวเปิดภายในให้ดูครับกุญแจ keyless นี่ แล้วก็เช็คศูนย์ตลอดนะพวกนี้เขาเช็คศูนย์ตลอดอยู่แล้วมี cruise control นะครับมีกล้องถอยมีจอ touch screen นะครับจอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับจอเป็นโตโยต้า gen ใหม่แล้วนะครับมันจะใหญ่แบบนี้นะแล้วก็เนี่ยเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกเออเบรกมือเป็นแบบเหยียบนะคอสใช่ไหมอ่าใช่เบรกมือเป็นแบบเหยียบนะครับแล้วก็มีโหมด drive mode นะมีตัว B นะขึ้นเข่าครับเบาะสภาพดีคุณ เบาะสภาพดีนะครับเบาะหลังพับได้ครับเป็นรถประจำตำแหน่งประวัติศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ข้างหลังก็กว้างขวางครับเบาะหลังพับได้มีที่วางแขนนะพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ แอร์หลังมีให้คุณครบถ้วนแล้วใครหาโคโรล่าคอสักคันนะครับมาจัดได้เลยนะครับเพชรยนต์เข้ามาใหม่สี่คันไฮบริดสมาร์ทครับปียี่สิบเอ็ด warranty แบตเหลือหกปี นี่มีตัวอ่ากันคนมาเห็นอะไรแบบนี้เนาะนะครับอันนี้ดึงออกได้นะนะครับหรือดึงมาปิดได้นะครับแล้วดึงออกมาก็ได้นะครับใครสนใจคันนี้มาจัดได้ครับรถสวยสภาพกริปนะโช้คแน่นๆตึงๆนะครับอ่าโคโรล่าคอสนะสี่คันคันนี้ไมล์แสนห้าคันข้างหน้าก็ไมล์แสนห้านะครับราคาเท่ากันนะครับห้าเจ็ดเก้าผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะฟรีดาวน์นะครับผ่อนประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะครับสนใจคันไหนทักมาได้คันนี้ล็อกนะขออภัยมาดูคันที่สามครับหกเจ็ดสี่หก นะหกเจ็ดสี่หกเดี๋ยวขอ อ่าเช็คก่อนว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่ หกเจ็ดสี่หกครับคันนี้ไมล์แสนหกห้าเจ็ดเก้าเท่ากันแสดงว่าคันไมล์แสนสามอ่ะอยู่ที่ฝ่าย service นะเมื่อเช้าผมเห็นจอดอยู่นะถอดล้อล้างอยู่นะครับคันนี้หกเจ็ดสี่หกครับ Corolla Cross ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart เหมือนกันมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนสเปคเดียวกันนะครับคันนี้ล็อกขออภัยนะแต่ข้างในเหมือนกันหมดแหละ นะครับสนใจทักเข้ามาเดี๋ยวส่งรูปให้ดูทีละคันคันนี้ภาษีหกเก้าครับไมล์แสนหกทะเบียนหกเจ็ดสี่ห้าครับฟรีดาวผ่อนอยู่ เก้าพันห้าร้อย เท่ากันห้าเจ็ดเก้าเรียงนะสามคันเลยนะห้าเจ็ดเก้าเรียงสามคันนี่คันนี้กระจกเดิมด้วย กระจกเดิมนะโตโยต้าครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวเอากล้องไม่โฟกัส นะเดี๋ยวผมขยับให้ อ่ะกล้องไม่โฟกัสนะครับแดดมันย้อนแสงภาษีหกเก้าเรียบร้อยครับคันนี้ก็น่าใช้นะ ไมล์แสนหกครับฟรีดาวนะผ่อน เก้าพันห้าร้อย ครับคุณได้ครอสนะยกสูงนะครับแล้วก็มันไม่เหมือนป้ายแดงอ่ะป้ายแดงคุณต้องดาวบางส่วนใช่ไหมมือสองคุณฟรีดาวได้เลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนไฟแนนซ์ก็ไปหาครับดอกเบี้ยต่ำฟรีดาวได้ทุกคันนะครับคุณจองเข้ามาผมแจ้งตรวจรถให้ครับสองร้อยสิบห้าจุดโดยชิคตรวจเสร็จออกใบเซอร์ใบการันตีให้ผมบอกเลยว่าไมล์มันแสนกลางก็จริงนะล็อตเนี้ย แต่สภาพแรกรับโคตรสวยเลยกระจกเดิมนะโครงสร้างหลักเนี่ยให้ดูแรกรับแบบยังไม่ล้างอ่ะแบบไม่มีรอยบุบใดๆนะครับใครสนใจทักมาได้นะครับครอสเข้ามาสี่คันแสนสามไมล์ไมล์แสนสามอยู่ที่ห้าแปดเก้าไมล์แสนห้ากับแสนหกอยู่ที่ห้าเจ็ดเก้าผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับอ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้เลยนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์นะเป็น New Altis แล้วแหละ ปีสองพันยี่สิบ เข้ามาสามคัน นะครับราคาถูกแบบนี้เข้ามาสามคันนะปียี่สิบเบาะสีดำคอนโซลสีดำครับคันนี้เจ็ดหนึ่งอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูหน่อย นะครับ อึ๊บนะแป๊บหนึ่งนะ เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งคันนี้ไมล์อยู่แสนสาม สี่สองเก้า คันนี้สี่แสนสองหมื่นเก้าพันครับฟรีดาวนะคุณจะผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพันสองร้อย เองอะ ได้อัลติสปียี่สิบครับไมล์สองแสนสามนะติดไมล์เยอะนิดนึงแต่สภาพดีครับเป็นรถประจำตำแหน่งครับพวกนี้หมดสัญญาเช่านี่ผมให้คุณดูแบบยังไม่ล้างนะเลอะๆเคลอะๆเลย กระจกเดิมครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวภาษีหกเก้าครับอ่ารถของอะไรรถของอะไรเนี่ยนะครับหน่วยงานอะไรสักอย่างนะสภาพดีครับนี่ให้ดูภายในแรกรับ นะเบาะตึงอะนะไมล์สองแสนจริงนะครับแต่ว่าเขาดูแล้วสาดีเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับหมดสัญญาเช่าปอศูนย์แอร์แบ็กเจ็ดใบครับแอร์หลังมีให้แล้วสำหรับโฉมนี้หูคันนี้สภาพดีเลย สวยกริปนี่คือแรกรับยังไม่ล้างนะ นะครับสังเกตภายนอกยังเคอะๆอยู่ผ่อนอยู่เจ็ดพันสองครับเอาไปใช้งานต่อยาวๆนะติดไมล์สองแสนจริงแต่เขาเช็คศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับคุณไว้วางใจได้ไม่เหมือนรถบ้านนะถ้ารถบ้านไมล์สองแสนนี่ผมว่าเอาไปต้องเอาไป maintenance กันเยอะนะแต่ถ้าคุณซื้อรถหน่วยงานไมล์สองแสนคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะหนึ่งนะครับเพชรยนต์ดูแลรักษาให้นะครับปรับสภาพพร้อมใช้วันคุณล้อหมุนไปนะครับพร้อมใช้อะนะครับสวยกริปนะดูแลรักษาให้ตรวจรถให้สองร้อยสิบห้าจุดครับออกใบเซอร์ใบการันตีให้จัดไฟแนนซ์หนึ่งบ้านครับฟรีดาวน์ผ่อนเจ็ดพันสองนะสำหรับคันนี้ สี่แส สองหมื่นเก้าพัน รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคัน มาดูคันต่อไปดีกว่า เดี๋ยวผมพาพี่ๆมารับชมนะสเปคนี้ยังมีอีกหนึ่งคันจอดอยู่เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนี่สองครับคันนี้มาเข้ามาสามคันนะคันนี้ไมล์แสนสองครับไมล์จะน้อยกว่าคันแรกนิดหน่อยนะตะกี้สองแสนสามอันนี้สองแสนสองทะเบียน เจ็ดสี่เก้าสามครับไมล์น้อยกว่านี้นึงราคาเท่ากันเคลอะๆเหมือนกันรถยังไม่ล้างนะ แลกรับเข้าใหม่เหมือนกันครับ เผื่อใครสนใจนะ New Altis ครับราคาประหยัดเริ่มต้นผ่อนอยู่ เจ็ดพันสองร้อย อ่ะเครดิตดีคุณผ่อน rate นี้แน่นอนนะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันครับสนใจจัดได้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ คันนี้ผ่อนถูกเหมือนกันผ่อน เจ็ดพันสองร้อย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ไม่น้อยกว่าคันเมื่อกี้หมื่นโลนะ สนใจมาจัดได้นะครับแต่สภาพแรกรับเนี่ยผมว่าเคลอะพอกันนะครับยังไม่ล้างไงนะครับแลกรับเข้าใหม่แต่สังเกตครับ body รอบคันเนี่ยสวยเลยนะครับรับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไม้นะเพชรยนต์ราคารถสวยเกรด เอ อยู่แล้วแต่แต่ล็อตนี้เราเอามาเอาใจลูกค้านะครับที่นะเรามาเอาใจลูกค้าที่แบบอยากผ่อนเบาๆแล้วได้ New Altis นะครับแต่ไม่ซีเรียสเรื่องไมล์นะมาจัดสเปคนี้ได้เลยแต่ถ้าใครซีเรียสเรื่องไมล์อยากได้ไมล์เจ็ดหมื่นแปดหมื่นหกหมื่นเก้าหมื่นแสนหนึ่งกระจกเดิม นะครับทักมาได้นะมีนะครับอ่าแต่ราคาก็จะขยับขึ้นมานะครับย้ำนะราคาก็จะขยับขึ้นมานะครับสนใจมาจัดได้ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย นี่ไงคันนี้ไงที่บอกอ่ะนะครับไมล์รู้สึกว่าไมล์แสนสามครับคันนี้ห้าเจ็ดเจ็ดสอง นะปียี่สิบครับไมล์แสนสาม นะอันนี้ก็สี่เจ็ดเก้าเห็นไหมแพงกว่า ห้าหมื่น แต่ไมล์มันแสนสามครับใครสนใจก็มาจัดได้ครับเป็นหนึ่งคันที่น่าใช้นะเคยรีวิวไปแล้วครับใครสนใจขอดูรูปนะขอดูข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมทักมาได้ นะครับคันนี้ภาษีหกเก้าเรียบร้อยนะตรวจรถแล้วโดยชิคครับนี่มีสติ๊กเกอร์ตรงนี้ตรวจรถแล้วนะชิคอินสปิเรชันมาตรวจรถนะครับสนใจมาจัดได้คันไหนติดจองเนี่ยผมตรวจรถให้นะครับแต่ว่าถ้าวันไหนจองน้อยเนาะเขาก็จะมาสุ่มตรวจอะนะครับฝ่าย marketing เราก็จะส่งให้ว่าวันนี้ตรวจคันไหนดีเขามาตรวจวันหนึ่งประมาณ เจ็ดแปด คันนะทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์มาดูคันนี้คันต่อไปครับ อัลติสครับโฉมเก่านะโฉม minor change ปีสิบเก้าครับแต่สภาพดีครับได้สีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลรถสวยครับไมล์แสนเก้าปีสิบเก้าแท้ๆ หนึ่งจุดแปด e-sport option ครับคันนี้ฟรีดาวน์คุณผ่อนเบาๆนะคันนี้ฟรีดาวน์คุณผ่อนเบาๆอยู่แค่ เจ็ดพัน เจ็ดพันสองไหมอ่าสี่สองเก้าผ่อน เจ็ดพันสองร้อย ปีสิบเก้าครับ นะครับได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะ ชุดแต่งรอบคันเดิมๆครับไฟตัดหมอกมีสเกิร์ตสปอยเลอร์แม็กสิบเจ็ดมีกล้องถอยมีจอ touch screen ให้คุณแล้วสเกิร์ตสปอยเลอร์ครบครับสีน้ำตาลนะ e-sport option เบาะคนขับปรับไฟฟ้าครับได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะ e-sport option มันเอาตัว S นะครับมาทำนะ หนึ่งจุดแปด S เนี่ยเก้าห้าเก้าอันนี้ e-sport option เก้าเจ็ดเก้า ตอนออกใหม่ป้ายแดงนะตอนนี้เหลือสี่สองเก้าราคาหายไปเยอะเลยลดแค่ห้าปีกว่าเองสนใจจัดได้ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย ตลอดสัญญาครับ หนึ่งจุดแปด e-sport option ผมมีสีขาวมีสีน้ำตาลมีสีดำนะ สีขาวไมล์แสนสี่นะครับไมล์น้อยกว่าแต่ราคาก็จะสี่สี่เก้า สีน้ำสีดำไมล์แสนเจ็ดราคาสี่สามเก้าปีสิบเก้าทั้งหมดนะครับเอามาดูคันต่อไป Civic กันบ้าง Civic คันนี้ก็น่าใช้ครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้าไมล์หนึ่งแสนกับอีก หนึ่งพัน หนึ่งจุดแปด อี แอล ครับตัวท็อปเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ปีสิบเก้านะมี Honda Lane Watch ครับกล้องถอยจอทัชสกรีนผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทคันนี้นะ Civic ครับสีเทาดำ นะผมมีตัว E ด้วยตัว E สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าหนึ่งเก้า เอง นะใครสนใจทักมาได้นะครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ครับ Line at พี อี เค หนึ่งห้าสอง คันนี้ปีสิบเก้าไมล์แสนสามแต่ถามว่าคุ้มไหมไม่ค่อยคุ้มเพราะว่าปียี่สิบไมล์แสนสามราคาเท่ากัน ถูกไหมอ่ะคันไหนคุ้มค่านะผมเชียร์ลูกค้าเต็มที่เลยแต่ถ้าคันไหนไม่ไม่คุ้มคุณสังเกตผมข้ามเลยคันนี้สามเจ็ดเก้าครับปีสิบเจ็ดไมล์แสนหก นะสามเจ็ดเก้าขอดูก่อน E อ่า หนึ่งจุดแปด E ผมมีสองคันนะ คันนี้สามเจ็ดเก้าปีสิบเจ็ดและมีปีสิบแปดไมล์แสนสี่คันนั้นสามแปดเก้าถ้าเอาปีสิบแปดดีกว่าคุ้มกว่า นะครับสภาพพอกันสวยพอกันนะครับไมล์น้อยกว่าใหม่กว่าหนึ่งปีเพิ่มหมื่นเดียวคุ้มคันดังนะคันนี้ไม่คุ้มครับผมข้ามเลยนะใครสนใจรถมือสองสักคันครับเพชรยนต์มีเพียบนะนี่มีเอ่อโคโรล่าคอสนะครับอีกหนึ่งคันที่ผมพูดไปเนาะ นี่คันนี้แปดสามห้าสาม นะคันนี้ไมล์น้อยไมล์ไมล์แสนสามนะเขาเพิ่งเอามาจอดนะครับเมื่อเช้ายังยังเห็นจอดล้างอยู่ที่ฝ่ายช่างเลยนะอ่ะคันนี้ แปดสามเดี๋ยวผมขอเช็คราคาก่อน นะ เอ่อคันนี้ น่าจะห้าแปดเก้านะ คันนี้ห้าแปดเก้าไหมแปด แปดอะไรเนี่ยนะครับเช็คสักครู่ ไฮบริดสมาร์ทปีเบ็ดครับคันนี้ไมล์แสนหกอ๋อคันนี้ไมล์แสนหกนะครับอ่ะมีห้าคันคันนี้ไมล์แสนหกครับราคาอยู่ห้าเจ็ดเก้า นะใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ครับ นะครับ Line at พี อี เค หนึ่งห้าสองคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับคันนี้สามเก้าเก้า สามเก้าเก้าปีสิบเก้าไมล์แสนหกแปดเจ็ดแปดหนึ่งเนี่ย นะครับอยู่กับเรามาพักหนึ่งแล้วนะครับมาเอาไปทีนะคันนี้ผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย ฟรีดาวได้นะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมี Vios เข้ามาใหม่เยอะเหมือนกันเดี๋ยวขอดู Vios บ้างได้ไหมเผื่อใครสนใจคันนี้สามเจ็ดเก้าไมล์แสนหนึ่งปีสิบเก้าตัวมิด เข้าใหม่ตัวมิดเข้าใหม่ผ่อนอยู่ หกพันสามร้อย นะครับแล้วก็คันนี้แปดเก้าสี่ศูนย์เดี๋ยวขอดูหน่อย นะปียี่สิบด้วยเบาะสีดำ อ่าเบาะสีครีมเหรอโอเคคันนี้ข้ามเลยนะราคาตึงนะราคาตึงนะครับรถเก่าราคาตึงผมข้ามให้เลยนะครับคันนี้ Vios ครับ เนี่ยแหละคันเนี้ยโคตรน่าใช้ไมล์เจ็ดหมื่นสามเก้าเก้าปียี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดแปดเออหนึ่ง หนึ่งจุดห้ามิตรนะคันนี้ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดครับฟรีดาวเขาผ่อนอยู่แค่ หกพันเจ็ดร้อย แต่คุณได้ปียี่สิบเอ็ดได้ไมล์เจ็ดหมื่นนะ คุ้มค่าน่าใช้ครับใครสนใจมาจัดได้นะคันนี้ Vios หนึ่งจุดห้า มิตรครับวันนี้ประมาณนี้ดีกว่าใครสนใจรถมือสองสักคันนะครับมาติดต่อได้เลยครับที่เพชรยนต์นะครับเรามีสาขาหกเสรีไทยหกแปดเสรีไทยเก้าห้าแล้วก็สุวินทวงศ์สี่สิบหก สุวินทวงศ์สี่สิบหกจะเปิด แบบเต็มเต็มระบบอะวันที่ห้านะครับ ใครสนใจทักมาได้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ